เอ็ม ห้าร้อย ม้าน้ำแข็ง และคอลเลกชันม้าน้ำ มันเป็นยังไงม้าน้ำแข็ง คือเป็นม้าน้ำและเพิ่มความแข็งใช่ไหมเลยกลายเป็นม้าน้ำแข็ง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะสำหรับตู้สุ่มเกลือๆประจำเกม freefire วันนี้เป็นปืนม้าน้ำแข็งนะครับ คือปกติเราก็เคยได้ยินแต่ม้าน้ำใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นม้าน้ำแข็ง เออ เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยิน เป็นปืน เอ็ม ห้าร้อย นะฮะ รูปทรงก็คือตรงหัวเนี่ยเหมือนกับม้าน้ำนะ แต่ว่าจะมีไอเย็นอยู่ด้วย ส่วนค่าสถานะก็ damage สอง reload หนึ่ง แล้ว mag นะฮะ ก็เป็น skin สายเน้น damage โดยเฉพาะเลยนะครับ คือจริงๆ เอ็ม ห้าร้อย ก็เป็นปืนที่ยิงแรงมากๆอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเพิ่ม damage มาอีกสองแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องไปดูตอนใช้งานจริงกัน
Okay.
ทีนี้ในตู้มีอันนี้ด้วยกล่องสิ้นใจม้าน้ำ แล้วก็มีดพาม้าน้ำ เวลาถือก็ประมาณนี้นะครับ มาลุยกันเลยละกันนะครับ ตำนานแปดทีการันตีกินเกลือ มันจะยังคงอยู่หรือเปล่า มาวัดกันที่ตู้นี้เลย เลือกของมาตรการสองชิ้น กดยืนยัน แล้วก็ยืนยันไป ครั้งแรกเก้าเพชรมีอยู่จริงไหมครับ ขอปืนเลยได้ไหมเก้าเพชร มา ป๊าบที่หนึ่ง let's go เฮ้ย โอ้โห ป๊าบแรกก็มาอย่างเกลือ รัวเลยในการจังหวะนี้มาครั้งที่สองนะครับ อุ้ยได้กล่องสิ้นใจ ครั้งที่สามครับ สี่ฮะ แล้วก็ห้าครับ หกครับ ครั้งที่เจ็ดครับ อือหือ เรียบร้อย มาแบบนี้ก็หกเก้าเก้านะครับ จบกันที่แปดครั้ง เหมือนเดิมนะ สุดยอดไปเลยดีใจด้วย คุณได้ทำการล้างตู้ จริงๆ ปืน เอ็ม ห้าร้อย เนี่ยผมมองว่าถ้าได้ลั่นสองมันจะดีกว่านะครับ เพราะมันเป็นปืนที่ยิงแรงมากๆอยู่แล้ว เข้าหัวเนี่ยนัดเดียวร่วง เพราะฉะนั้นการที่มันเพิ่ม damage สองมาแบบเนี้ย ผมมองว่ามันเกินความจำเป็นไปหน่อยนะฮะ ทีนี้มันเป็น skin แรกหรือเปล่าที่มี damage สอง น่าจะอันแรกแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น damage หนึ่งนะครับ damage หนึ่งเนี่ยมีหลาย skin เลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ damage สองเข้ามาใน เอ็ม ห้าร้อย ก็น่าจะเป็น skin ที่ยิงแรงที่สุดในเกมเลยนะครับ สรุปราคาวันนี้ก็ล้างตู้เต็มๆนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรหรือประมาณ ห้าร้อย บาท ใครจะสุ่มก็เดี๋ยวลองดูรีวิวก่อนละกัน ดูจบค่อยไปคิดว่าจะสุ่มหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมไป test ให้ดูใน Free Fire Squid Game สี่ วี สี่ นะครับ ไปดูกันเลยว่าวันนี้ปืนเราเนี่ยมันจะยิงแรงขนาดไหนนะครับ และนี่ก็คือสกิน เอ็ม ห้าร้อย ม้าน้ำแข็งพระเอกของเราในวันนี้นะครับ เป็นม้าพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งเคยได้ยิน ปกติจะเห็นแต่ม้าน้ำแต่ม้าน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นยังไง มันก็เป็นแบบนี้นี่แหละหัวลั่นไปดิหนึ่งแปะ เอาเรียบร้อย สองเจ็ดแปดนะเมื่อกี้สองเจ็ดแปดเฮ้ย ใจเย็นไอ้น้อง ยิงไกลๆถอยไปก่อน พี่ไม่ถนัด ไอ้วอไม่มี พี่ถนัดแบบดักหลอยอ่ะ ไปแลกไกลๆนี่ไม่ไหวนะครับ คือ เอ็ม ห้าร้อย มันก็เป็นแค่ปืนพกกระบอกหนึ่งนั่นแหละ จริงๆมันเหมาะแค่ช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะลองใช้ให้มันหลายๆเกมละกัน แต่ว่าตอนนี้ เพื่อนผมทำไมไปกันหมดเลยครับเนี่ย เป็นไงล่ะยิงสิบโดนหนึ่ง เม็ดละสี่สิบห้าสิบยิงวันนี้ตายวันไหน เฮ้ย เล็งหัวจะโดนตัว อูแหละ เอาอะไรไปสู้กับเขาล่ะครับเนี่ย คือมันก็เป็นสกินปืนพกนั่นแหละนะครับ มันใช้ได้แค่ช่วงต้นเกมอ่ะ คงไม่มีใครแบบเล่น สี่วี สี่ แล้วเอา เอ็ม ห้าร้อย ไปเล่นทั้งเกมหรอกใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนต่อยนี่คือยังไง ต่อยนี่คือนักมวยใช่ไหม หัวใจ หัวใจ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ รหัสอะไรเนี่ย เอ ที เอ็ม หรือเปล่า น้องๆมาย่อให้นะฮะ น่ารักมาก หรือว่าเขาจะชอบชุดโกโกวาที่มิซูนิตา ปล่อยแมงมุมไป วันนี้เรามากับคอมโบแมงมุมนะฮะ เพราะว่าตั้งใจจะเอามาล็อกขาคนแล้วก็ยิงอัดหัวคมๆ แต่ต้องรอเขามาเหยียบก่อนนี่แหละ เฮ้ย วิ โอ้ จบการโกโกวา
ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งมา
เออ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมา อูแด เรียบร้อย แจ็คกี้โกโกวา มาแล้วลูกจ้า ลูกกระสุนที่หนูอยากได้ โดนซ้ำไป โดนซ้ำไปสองศูนย์ ไม่เป็นไรต่อให้ก่อน เขาเรียกว่าต้องรออุ่นเครื่องนิดนึง ปืนมันถูกนะ ซื้อไปแจกชาวบ้าน ขนาดชาวบ้านยังไม่เล่นน่ะ ก็เนี่ยแหละนะครับ ความจริงของสกิน เอ็ม ห้าร้อย คือมันเป็นปืนพกเอาไว้ใช้ต้นเกมนะฮะ ส่วนใหญ่ ผ่านเกมแรกไปได้เราก็โยนทิ้งกันแล้ว เราก็ไปเล่นสกินปืนอื่นกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นสายประหยัดเนี่ยผมว่าไม่ต้องซื้อหรอก ไม่คุ้มนะสกินนี้ มันเหมาะสำหรับคนเพชรเหลือ เพชรเหลืออยากจะใช้อะไรที่มันแรงกว่าชาวบ้านเขาในช่วงเกมแรก อยากสุดอะไรอย่างเงี้ย เอาสุดไม่เอาเพชร หน้าหนึ่งปล่อยแมงมุมดักไป เออตึงจัดเพื่อนบอกตึงจัด นี่ไงล่ะตึงจัด สามสี่หก เน้นเน้น อือหือ ยิงหัวสามร้อยยิงตัวสี่สิบ นี่ไงล่ะเอาไปแปะเดียวพอปล่อยแมงมุมไป ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะ เข้าหัวเม็ดละสองสามร้อย เออ สวยแจ็คกี้ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ดอกละสามสิบเจ็บไปดิ เออตึงจัด นี่ไงล่ะตึงจัด นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เออเพื่อนบอกเยี่ยมเลย ตึงจัด ถ้ายิงโดนหัวมันก็ตึงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดยิงตัวเนี่ยก็อย่างที่เห็น damage มันเข้ายี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ยิงตอนนี้แต่ไม่รู้จะตายตอนไหนนะฮะ
Nope.
คือถ้าเล่น เอ็ม ห้าร้อย เนี่ยต้องเน้นแบบลากเป้าขึ้นอย่างเดียวอะ เวลาเจอศัตรูเราก็ลากแล้วก็สะบัดเป้าขึ้นนะครับมันจะได้ฟุกๆโดนหัวแต่บางทีสะบัดแรงเกินขึ้นฟ้าก็มีนะ ประจำผมเนี่ยประจำ อ่ะเอาใหม่เล่นปืนนี้เราต้องแบบตั้งสตินะครับแต่ว่าอย่าลืม กระจายความเสี่ยงโดยการถือปืนหลักด้วยนะฮะถ้าเกิดใครจะเล่นปืนนี้ ก็บอกเดียวมันไม่ไหวหรอกเอาจริงมันต้องมีปืนอื่นเล่นคู่กัน
Okay.
ข้างหน้าหมดเลย รักษาระยะไว้ก่อน ปืนนี้เข้าใกล้ไม่ได้ มันยิงได้ทีละแปะและแม็กหนึ่งมีแค่สี่เม็ด ล่างก็มีเพื่อน นี่ไงเราเต็มเบ้า สี่ร้อยเน้นๆนี่จงกลายเป็นกล่องม้าน้ำซะและนี่ก็คือกล่องม้าน้ำที่เราสุ่มมาได้จากในตู้นะครับเป็นกล่องที่เหมือนของฟรีอะเอาง่ายๆ แจกฟรีไปเลยก็ได้นะกล่องพวกนี้นะครับไม่ต้องสุ่มก็ได้ไม่ค่อยสวย ใช่ไหมแจ็คกี้ ปล่อยแมงมุมไป อุ้ย ยิงเจ็บอ่ะนายเล่นปืนหลักอ่ะส่วนเราปืนพก สวยแจ็คกี้ ล้มปะ ข้างบ้าน ติดติดแมงมุม นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นะอัดตัวไปดิ
Put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
อัดตัวไปดีหัวลั่น ชนะไม่ได้แบบงงๆมากคือเมื่อกี้เขาก็ไม่เข้ามาชาร์จนะถ้าสองคนนั้นเขาพุ่งเข้ามาผมไม่รอดนะครับ เอ็ม ห้าร้อย มันต้องเล่นแบบระยะกลางๆอาจจะไกลได้นิดนึงแต่ถ้าใกล้ๆเนี่ยไม่เหมาะนะ damage สู้ไม่ไหวนะครับ
Okay.
ตอนนี้เสมอกัน สองสอง นะครับเกมนี้ขอแบบปิดเร็วเลยได้ไหมจบ สี่สอง เลยได้ปะเพื่อน นำหน่อยเพื่อนฉันนั้นนำไม่ไหว
มานี่เร็ว
มานี่เร็ว เพื่อนขยันกดเสียงซะด้วย ข้างหน้า โถมเลย หลังกล้อง ไปไหนแล้ววะ หลังหลัง สวย เฮ้ย
ขอบคุณนะ
หลังเข้า เคลียร์หน่อยแจ็คกี้
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ฝั่งนู้นบอทคนหนึ่งนี่ว่า เห็นเดินเออเออเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ใช่ปะบอทหรือคนหรือเขาเล็งอยู่ เฮ้ยไม่น่าใช่บอทแล้ว ยิงเพื่อนเราหมดตี้แล้วนี่ว่า งานมาแล้วไงดึงได้ไหมเนี่ยแจ็คกี้ เอาล่วง หัวแตก ไม่ไหวนะขอปืนอื่นก่อน เอ็ม ห้าร้อย อย่างเดียวทำ damage ไม่ทัน มาช่วยแวว ปล่อยแมงมุมไปสองคนเสียงอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่นี่นี่ สี่สองห้าหก ล้มล้มล้ม เฮ้ย โอ้โห จะชนะอยู่แล้ว วูบเลยโกโกวา เนี่ยมันเป็นปืนแบบถ้าเกิดยืนประจันหน้าแลกกันน่ะ มันสู้เขาไม่ไหวนะฮะ มันต้องรอแบบจังหวะหลอย มาเพื่อน สอง สาม แล้วนะ เกมนี้ห้ามแพ้นะ ถ้าแพ้เราจบเลยนะครับ ต้องชนะเท่านั้น ต้องชนะสองเกมรวดด้วย เอาเกมนี้ก่อนอย่างแรก
ตึงจัด
เออ ตึงจัด ฝั่งนู้นนะตึงจัด
อดทนไว้
ส่วนฝั่งเราเนี่ยล้มดังตึงจัด หน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง ติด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 หนึบ สวยแจ็คกี้ โดนมังมุมไปดิ สวย แจ็คกี้เก็บหมดไว้ ว้าว สองคนสองคน เอาเบอร์สาม บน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 คนหนึ่ง ช่วยตัวเองไปก่อนนะเพื่อน
มานี่เร็ว
ขอดักไอ้คนนี้แป๊บ
ตึงจัด
เออ ตึงแน่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ตึงแน่ ลงมา ลงมา ตายนะเฮ้ย เฮ้ย เขาไม่ยอมลง ยอมตาย หมดหมดหมด
ขอบคุณนะ
ผมไม่กล้าเสี่ยงเอา เอ็ม ห้าร้อย ยิงเลย กลัวพลาด แพ้เลยนะ เพราะว่าเราต้องชนะนะครับ มาเกมท้ายศึกตัดสินของจริงเกมนี้ขอแบบปิดเกมเร็วเลยละกัน สี่สาม ขอเน้นๆนะฮะ ส่วนปืน เอ็ม ห้าร้อย เนี่ยผมสรุปให้เลยละกัน ก็คือใครจะสุ่มนะครับ ต้องคิดไว้ด้วยว่ามันเป็นแค่ปืนพกนะ มันเป็นปืนต้นเกม โอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยน้อยนะครับ ถ้าเล่นใน สี่ วี สี่ อย่างมากก็แค่เกมที่หนึ่งเกมที่สอง เราก็เปลี่ยนปืนกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเพชรไม่เหลือจริงๆเนี่ยแนะนำผ่านนะฮะ แต่ถ้าเพชรเหลืออยากสุด อยากสุ่มก็จัดไปเลยนะครับ รับรองว่าความแรงเนี่ยก็อย่างที่เห็น ติดหนึบติดหนึบ นี่ความแรงอย่างที่เห็นนัดละสิบเป็นไง จะตายตอนไหนเม็ดละสิบเนี่ย มันน่าจะโดนแขนหรือเปล่าเมื่อกี้แบบยิงไม่เต็มไง จริงๆมันควรจะ สามสิบ สี่สิบ นะฮะ เอ็ม ห้าร้อย เหลือสามคน เฮ้ยเราก็เหลือสามนี่หว่า สามสาม เฮ้ย ดูดิความแรงเม็ดละสิบเก้า ช่วยเองไปก่อนเพื่อน พันยาแป๊บ สวยแจ็คกี้
Double kill.
คนเดียวคนเดียวเหลือคนเดียว คนนี้ขอแบบปิดท้ายด้วยปืนพกหน่อยได้ไหม ขอเน้นๆน่ะเน้นๆเข้าที่เบ้าหน้า อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย น่าจะอยู่ในบ้านเนี่ยแหละเอ้ยลูกศรขึ้นข้างหลัง โซนนี้โซนนี้ ไม่โดนแฮะ เล่นเหลี่ยมแล้ววงบีบไปทางเขาด้วยไง ไปไปไปแจ็คกี้ดัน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 นี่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 มีไอวอล ออกมา
Double kill.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
นี่ไงเราสองเม็ดพอ เม็ดแรกไม่เป็นไรเม็ดต่อไปลงไปนอน แม่เม็ดแรกเข้าร้อยกว่าเองนะฮะคือถึงจะเข้าเต็มๆเนี่ยก็มีโอกาสที่หนึ่งเม็ดจะไม่ตายนะครับ และ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ก็คือโกโกวาคิมซุนิดายังไงล่ะนี่เข้ามาขโมยของไปเลยออกรบอ้าวลืมเอาโกโกวาไปด้วย โอเคลองดูแล้วกันนะครับตัดสินใจกันดูว่ามันคุ้มที่เราจะเสียเพชรสุ่มมาใช้หรือเปล่านะครับ